ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอาเฮียนะฮะวันนี้อยู่กับ Naruto mobile เช่นเคยนะ <coughs> โอเควันนี้นะก็เดี๋ยวจะมาเอ่อ โชว์ให้ดูนะอีเวนท์ที่เอ่อ เปิดหาตัว S เก่านะ <coughs> ก็นี่อยู่ในกระเป๋านี่นะ ครบรอบเท่าไหร่เนี่ยแปดปีมั้งนะ <coughs> เกมนี้เปิดมานานแล้วนะ อ่า ก็นี่นะ อีเวนต์ S เก่านะ ก็มากดลูกศรข้างล่างนี้ก่อนนะ <coughs> ดูว่ามีตัวไหนที่เราอยากได้หรือเปล่านะ ก็ตัวเก่งๆนะ ก็จริงๆในนี้คือเก่งหมดเลยนะ แต่เฮียว่าเจ้านารูโตะนะ เพราะตอนนั้นแบบทิ้งไปนะ ตัวมันเท่ดี <laughs> คือแค่นั้นเลยนะ มันเป็นพระเอกอะไรอย่างงี้นะ ก็เลยรู้สึกอยากได้ จริงรุ่นหนึ่งก็เก่งนะ รุ่นหนึ่งไอ้ร่างเนี้ยนะ รุ่นสองผีก็เก่งนะ ที่เฮียใช้ประจำเลยนะ ก็เนี่ยฮะ มันจะมีเอ่อแจกเหรียญ เอ่อทุก ทุกหนึ่งไอเนี่ยทุกหนึ่งคัมภีร์ก็จะได้เอ่อหนึ่ง เขาเรียกอะไรหนึ่งหนึ่งไอเหรียญ เหรียญเหลืองเนี่ยนะ <coughs> สิบสิบได้สิบนะหนึ่งคัมภีร์ได้สิบนะก็มันจะมีแจกก่อนสามใช่ปะนี่ให้มีหกนะเดี๋ยวดูนะเริ่มจากหกนะ นี่คือฟรีใช่ปะ อ่ะเจ็ดนะ <coughs> เฮียตอนแรกก็จะเอารุ่นหนึ่งนะแต่ก็ เอ้ยใจมันอยากเล่นนารูโตะนะเพราะว่าเอ่อ skill เสริมมันเป็นลด cooldown นะก็จะทำให้ใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนะเป็นเหตุผลที่ <laughs> สายถล่มไงเรานะ <coughs> ที่เฮียเลือกนารูโตะนะโอเคเดี๋ยวจะกดให้ดูนะตอนนี้มีเอ่อเจ็ดนะ <coughs> ไปฮะสิบ เนี่ยได้ร้อยหนึ่งเห็นปะอ้าวศึกได้รุ่นสองอ้าวได้โตะด้วย ก็ดีอยู่นะดูดิเนี่ยหนึ่งได้เท่าไหร่ได้ เอา เดี๋ยว <coughs> หนึ่งครั้งก็จะได้สามนะสิบคัมภีร์ สิบคัมภีร์ก็ตีว่าพันหกแปดร้อยใช่ไหม พันหกแปดอ่ะเออพันหกแปดสิบ <laughs> อ่าแลกไปตอนนี้มีเท่าไหร่สิบเอ็ดแล้วเห็นไหม ง่ายอยู่นะก็คือเปิดครั้งหนึ่งอ่ะสิบคัมภีร์ได้แน่แน่สามนะ ที่เหลือก็คือแล้วแต่ดวง <laughs> เนี่ยได้ทีละสามสามเห็นปะ ใช่ปะสิบสี่แล้วเออ <coughs> ก็ถือว่า ใช้ประมาณหลายหมื่นอยู่นะเอาตามตรง <laughs> แล้วก็มีมากดตรงนี้เก็บนะอีกหนึ่งอ่าก็ค่อนข้างดีนะ <coughs> ถ้าดวงดีก็เปิดอันนี้ได้ S ด้วยนะนี่ได้หกสิบด้วยเห็นปะเออคุ้มนะ ทำเล่นไป เฮ้ยร้อยแปดสิบนะอีกหกปะ ยี่สิบเอ็ดละ <coughs> ก็ค่อยๆเปิดไปนะ เป็นเอ่ออีเวนท์ที่ เอ่อ อะไรมันใช้เขียวด้วยหรอ เขียวคือไร อ่าไม่มาไม่เป็นไรนะ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ยี่สิบเจ็ดละเห็นไหมค่อนข้างไวนะ ก็เดี๋ยวซัดทองเลยแล้วกันนะ พันหกแปดสิบเห็นไหมได้เท่าไหร่วะ ตืม <coughs> กล่องอะไรไม่รู้นะก็เก็บเก็บไปเถอะ ได้อีกสามสี่ ต้องคอยมาดูด้วยนะบางทีมันเกินเนี่ยเสียดายนะเพราะว่ามันใช้ทองแพงอยู่ <coughs> ใครที่มีทองไม่เยอะนะก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเออ กดสักเท่าไหร่ดีนะกดสักห้าสิบก่อนก็ได้นะ ถ้าเป็นตัวที่อยากได้จริงๆนะ สามห้าเลยเอา ซัดเลย ตามเข้าไปเอากดซื้ออีกทีหนึ่งนะ <coughs> ค่อยๆกดแบบเฮียนะโอเคเลยมากนะ <laughs> อย่าไปกดรัวนะบางทีแบบมันแม่งเกินนะ ร้อยสิบ สี่ <coughs> สิบสองแหละเห็นปะไวปะ <coughs> เสียไปเท่าไหร่เดี๋ยวจะสรุปอีกทีหนึ่งนะ อ่าซัดไปอ่ะ โอเค ได้อีกสี่ สี่ <coughs> สิบหกแล้ว ไวนะ จากเท่าไหร่ห้าหกเองนะ นี่หมดไปประมาณเออเกือบหมื่นนะ <coughs> อ่าเนี่ยเปิดถึงก็จะมีให้เลือกอีกนะ นี่ของใครวะของป้าเหรอ เฮียอยากได้อันล่างปะวะอันล่างของอิทจินะ อิทจิร่างนี้ก็เมื่อก่อนเฮียเคยใช้ก็เป็นตัวที่แรงลงดันก็ดีนะ ค่อนข้างเก่ง damage สูงนะ สูงตรงพื้นมันด้วยนะ ขนาดสี่เก้าแล้วไอเดี๋ยวกดอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าไปขอเศษในกิลได้ด้วยนะ อ้าวเพิ่งซื้อไม่ได้กดนี่หว่า กดก่อน <coughs> อ่ะหอยได้ร้อยหกสิบก็ถือว่าโอเคนะ ได้มาอีกสองเลยเห็นปะหกสิบก็คือสองชิ้นเลยนะ ร้อยแปดไม่ถึงวะอ่ะ <coughs> อ่า พอได้ห้าสิบแล้วนะ ก็มาขอในกิลได้ด้วย อ่า เข้ามาในกิลเลย กดข้างล่างนี่ นี่เฮียจะลองขอทิ้งไว้นะ <coughs> ก็ถ้าใครทองไม่เยอะก็กดแค่นี้ก็ได้นะ ถ้าใครทองเยอะก็เออกดไปสักแปดสิบก็ได้ดิครับ กดอีกหน่อยก็ได้ <coughs> ทองค่อนข้างเยอะแหละนะ ถึงจะโดน nerf ไปแต่ก็ยังเก่งอยู่นะ ถึงจะตีแล้วไม่ผิว <laughs> ไม่ ตีไม่ไกลก็ยังน่าเล่นนะ เพราะ skill มันแบบ อุ้ย ลั่นลั่น <coughs> ห้าแปดว่ะ <coughs> ก่อนเนี่ยนะ กดแบบเฮียค่อยๆกดไปนะ เออ <coughs> เป็นอีเวนต์แบบผ่านทองเลยนะ <laughs> หมดไปน่าจะเท่าไหร่วะ สองหมื่นหมดเนี่ย อ่า ถ้าดวงดีก็จะได้ตัวที่ไม่ซ้ำนะ <laughs> ของเฮียที่ไม่ซ้ำก็จะมี เอ่อ ยกเว้นไก่กับไอ้รุ่นสองนี่นะ <coughs> ตัวอื่นคือได้หมดเลยนะ ยังไม่เกิดสักตัว <laughs> ซึนาเดะก็เก่งอยู่ อืม เอ่อ ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบแปด หกสิบสี่แล้วนะ ค่อนข้างไว อ่ะ อีกที ก็คือได้ไอ้นี่มาอัพด้วยนะ ค่อนข้างคุ้ม สามสี่สิบสอง เท่าไหร่วะ หกแปด เอา ทีละสี่อะ ประมาณ <coughs> อู้ เปิดได้ด้วย ตรงดีอยู่ ได้อีกสาม เจ็ดสิบสองแล้วนะ นี่มันอยู่ถึงวันไหนวะ วันที่เก้าเดือนห้านะ โอ้ ได้ S โอ้ มาอีกแล้ว อ้าว ขาดไปสิบ เจ็ดสิบหก เค <coughs> โอ้ ร้อยแปดสิบ <coughs> โอเค อ่ะ เปิดแค่นี้ก่อนก็ได้นะ แปดสิบสอง เออ เก้าสิบไปเลย <laughs> ก็คำนวณ คำนวณ อ่า ทองดูดีๆนะ สาม แปดสิบห้าใช่ป่ะ นี้สองร้อยได้แล้ววะ อ๋อ สองร้อยได้อีก อ่ะ ทำไมได้หนึ่งเองวะ เจ็ดแล้วซัดไปสิบเลยแล้วกัน <coughs> โอเค แหมขาดไปอีกหน่อย ขาดไปอีกสองมั้ง แปดเก้าแล้ว โอเคแล้วนะ <coughs> อ่าเนี่ยก็พยายามอ้าวทำไมสี่สิบวะ <laughs> เอ้า อีกที สิบยี่สิบเอออีกทีหนึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่ สามสิบมาเออ <coughs> อ่าโอเคเอาสักเท่านี้ก็ได้นะสักประมาณเก้าสิบก็โอเคแหละ เพราะอันอื่นมันก็ได้เป็นอะไรอะ ฉากจบเฉยๆไม่มีอะไรนะ <coughs> เนี่ยของเฮียจากเก้าหมื่นอะหมดไปประมาณเท่าไหร่สามหมื่นอะใช่ป่ะ ก็เยอะอยู่นะ ยังไม่เกิดเลย <laughs> มันแพงงี้วะ อันนี้คืออะไรอ๋อให้ให้ <coughs> ให้เอ่อทดลองเล่น แน่เลย หนึ่งวันนะ อ่าเอาซัดไปเกือบเกิดเลยนะ ถือว่าหมดไปเยอะนะคัมภีร์ก็สี่สิบกว่าด้วย อ่า skill นี้วะ โอเคหนึ่งสองสาม ไม่เห็นมันตีกันอยู่แค่เนี้ยนะ โอ้ยังโดนเลยเว้ย แต่มันอาจจะแบบแหลกๆหน่อยนึงนะ เออ เอากดอันไหนอ๋อนี่ มันคือ skill ไหนวะ skill ลด cooldown ปะ เออเนี่ยแล้วมันดีนะเพราะว่าเออ มันกระเด็นด้วยเห็นปะไม่ใช่ลด cooldown อย่างเดียว <coughs> มันลดไหมวะ แป๊บนึงนะ แปดเจ็ด มันแค่แปลงร่างเฉยๆเหรอมันไม่ลดเหรอ <laughs> ใครคิดว่ามันลดมันไม่ลดนะมันแค่แบบกระเด็น แล้วมันดียังไงวะเนี่ย <coughs> เอ้า <coughs> โอเค มันไม่ลดนะวะ คิดว่ามันมันลดนะเนี่ย <laughs> ใครที่กำลังจะซื้อ <laughs> คือมันไม่ลดนะ เออ มันแค่ มันแค่ทำให้กระเด็นเฉยๆ จริงเหรอวะโกคูดาวสามสิบวิ <coughs> ปกติมันแบบมีแบบยิงได้ด้วยนะ เลือกตามที่เราเลี้ยวด้วยวะ อูอ่ะไม่โดนเฉย โอเคนะ ก็ อืม <coughs> เอาไว้ก็ได้นะ เท่ๆ <laughs> โอ้ตีสองทีถึงอยู่ <coughs> โอเคนะ ก็น่าจะเห็นภาพกันแล้วนะ ก็ขอในกิลได้อีกสักเศษสองเศษแล้วก็ไปเปิดเพิ่มให้มันเกิดแค่นั้นแหละนะ ไม่มีอะไรอะ สำหรับอีเวนต์นี้นะ ถ้าใครทองน้อยก็ เออ ถ้าไม่อยากได้ตัวใหม่ก็ <laughs> อยากได้ตัวเก่าก็ เปิดไปนะ แต่ไม่แนะนำนะ แนะนำว่าเปิดตัวใหม่จะคุ้มกว่า อันนี้ดูแบบไม่ค่อยคุ้มเลยวะ <coughs> นะ <coughs> แล้วก็มีอีเวนท์ที่เอ่อช่วยเพื่อนกดอะไรเนี่ยนะ มันได้ได้ได้ ได้ทองด้วย นะ อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ <coughs> อ่านะ ใครที่เอ่อ ยังไม่ได้กดยังไม่อะไรก็มาแลกกันกดได้นะ ไม่รู้แลกกันกดได้เปล่านะ <coughs> ก็เออมาช่วยกันได้นะ แล้วก็สำหรับใครที่เอ่อ จะหาซื้อ ไอ ดี หรืออยากลองเล่นตัวก็เฮียตอนนี้ ไอ ดี เฮียอันนี้นะปล่อยให้เช่าได้นะ เป็นรายชั่วโมงแล้วกันนะ อ่า ชั่วโมงละ ยี่สิบห้าบาทก็พอนะ เออ ทักมาได้ เดี๋ยวจะสแกนให้ลองเล่นดูนะ เผื่อใครที่แบบอยากลองตัวมันเล่นยังไงมันดีไหมอะไรเงี้ยนะ ก็ลองทักมาคุยได้นะ <coughs> ตัวก็จะมีประมาณนี้นะ <coughs> อืม ก็ ก็ ก็เยอะอยู่นะ มี มี B มี คือคลาส B คลาสอะไรมันก็เล่นในโหมดธรรมดาได้นะ ก็สนุกเหมือนกันนะ เพราะว่า บางทีเราไม่ได้เล่นแรงแรงตลอดหรอกนะ บางทีก็เล่นธรรมดาอะไรเงี้ย เจอกับคลาส C เจอกันอะไรเงี้ยนะ ก็สนุกอีกแบบหนึ่ง <coughs> อ่ะตัวละครก็มีประมาณนี้นะ เผื่อใครสนใจนะก็ ทักเฟซเฮียมาก็ได้นะ อันนี้มี skin แล้วนะ แต่ว่า <laughs> ลองเล่นแล้วไม่ไม่ค่อยโอเคว่ะ เล่นยากนะ เออ เห็นเขาบอกว่าเดินเดิน nerf ไปนะ น้องบอกว่าโดน nerf ไป เมื่อก่อนมันเก่งกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวให้ดูหน่อยหนึ่งแล้วกัน <laughs> มันเล่นยาก มันลงแรงแรงยากนะ ถ้าเล่นกับเล่นธรรมดาอาจจะพอได้อยู่นะ อืม เนี่ยมันมุดดินได้ด้วยนะ แล้วก็ตุ้มๆได้อีกสองทีนะ แต่ว่า มันใช้มานาด้วยนะ เสียมานาไป <coughs> แต่ผิดหวังนารูโตะว่ะ <laughs> นึกว่า นึกว่ามันจะลด cooldown ด้วยนะ งั้นคงโกงเกินไปนะ ก็มันแค่ชาร์จแล้วก็เข้าโหมดเซียนเท่ๆมั้ง แค่นั้นนะมั้ง โตะเอ้ย โอ้โห ไม่ถึง ก็เอาไว้ใช้แบบคงไว้ขัดจังหวะอะไรได้มั้ง อ่ะ ไม่โดด เสยไม่ทัน โอเคนะ ก็ถ้าตีครั้งที่สองมันเสยอยู่นะ และครั้งที่สามมันพุ่งเลย ก็จะค่อนข้างดี อ้าว กดไม่ทันว่ะ อืม โอเค นะ แล้วก็อันติมีกดค้างกับกดทีเดียว กดทีเดียวดีแล้วนะ อย่ากดค้างเลย เกลียดเลย <coughs> ติก็ถือว่า เอ่อ ค่อนข้างแรงพอสมควร แรงระดับธรรมดาปกติทั่วไปนะ <coughs> โอเค วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ ให้บอกว่ามีอีเวนต์อะไร แล้วก็ ตัวโรนินที่แจกฟรีนะ ก็เข้ามาตรงนี้เลย เข้ามากดเล่นไปนะ มันจะมีนี่กดตรงชี้นี่ได้นะ ก็ไล่ไปเลย ถ้าใครยังไม่เคยเล่นอันไหนก็ไล่ไปทีละอันนะ ค่อยๆเล่นไปนะ เล่นนิดเดียวก็ได้แล้วเนี่ย ได้ปีกนกแป๊บเดียวละ กดมั่วๆก็ได้นะนะ ไม่ต้องแปลไม่ต้องอะไรเลย ถือว่าค่อนข้างง่ายนะ อันนี้อีเวนต์ก็เล่นๆไปนะ คือมันไม่ได้ทองไม่ได้อะไร <coughs> ได้ของมาอัพตัวเฉยๆนะ <coughs> อันนี้ก็พับกระดาษก็กดๆไปไม่มีอะไร อันนี้ง่ายๆเลยนะ <coughs> แล้วก็มีอะไรไหม ไม่น่ามีอะไรละ เอ่อ <coughs> แล้วก็อีเวนต์ อีเวนต์หมูเมื่อกี้ อันนี้นะ ก็เข้าไปส่ง ส่งสัตว์เลี้ยงให้มันไปทำ quest ทำอะไรนะ ค่อยๆไล่ไป หลังๆอ่ะมันจะมีได้ทองด้วยนะ แรกๆอาจจะยังไม่ได้อะไร ก็จริงกดแค่ชั่วโมงครึ่งพอนะ อันนี้เฮียลองเฉยๆ กดแค่ชั่วโมงครึ่งไปเรื่อยๆนะ จนถึงด้านหลังๆอ่ะ เริ่มมีสามชั่วโมงหกชั่วโมงก็ จะเริ่มได้ทองแล้วนะ จะเก็บทองได้อีกหน่อยนึงนะ จนกว่าอีเวนต์จะหมดเลย <coughs> ค่อนข้างดีนะ ดีเลย ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ แต่ก็เออนี่ที่เปิดตัวก็เอามาได้ของมาอัพ อัพพลังนิดนึงนะ อัพแต้มอีกหน่อยก็ เออ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ <laughs> จากเก้าหมื่นไม่เหลือหกหมื่นอ่ะ เออ ก็ อืม ถ้าใครจะเอาตกก็เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะ คือ มันไม่ได้ลด cooldown นะ มันแค่แบบชาร์จขึ้นมาเท่ๆ แล้วก็ทำให้กระเด็นได้อะไรได้แค่นั้นแหละนะ ก็อาจจะใช้ skill อื่นเสริมอื่นก็ได้นะ <coughs> อย่างเช่นพวกอะไรตัวแข็งอะไรเงี้ยนะ เพราะว่ามันตีแล้วมันเสยได้นะ แบบตัวแข็งแค่ตีธรรมดามันก็เก่งแล้วนะ เสยพุ่งเสยพุ่งเสยพุ่งไปเรื่อยๆนะ เขาก็เล่นกันประมาณนี้ ที่โดน nerf ก็คือ skill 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 ไอ skill แรกปะ มัน มัน วงแคบลงแล้วก็ skill สองที่พุ่งไปมันเหมือนใกล้กว่าเดิมมะไม่แน่ใจนะ อ่าประมาณนี้แหละ แล้วก็ไอ้ท่าตีพุ่งอ่ะไอ้ท่าไอ้ตีที่สามที่มันพุ่งลงพื้นอ่ะ มันใกล้กว่าเดิมแค่นั้นแหละนะที่โดน nerf ไปน่าจะประมาณนี้แหละนะ ถ้าจำไม่ผิดก็ ถือว่ายังเก่งอยู่นะ ก็ยังเก่งอยู่แหละ เพราะว่า skill แรกมันไกลแล้วก็ ทำ damage นานพอสมควรนะ แล้ว skill สองที่พุ่งไปก็ เหมือนมันจะเคาน์เตอร์ได้นะ เวลาที่โดนสวนมาแล้วพุ่งไปพอดีมันก็จะ สะบัดหางสะท้อนกลับไปโดนอีกฝั่งได้นะ <coughs> โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะ <coughs> ก็ยังเป็น tier ที่ค่อนข้าง top อยู่เกือบ top สุดแล้วนะนารูโตะนั่นนะ แล้วก็เออไอ ตัว รุ่นผีสองก็ยังเป็นรอง top อยู่เหมือนเดิมนะ ถ้า top ก็พวกอะไรไอพวกเกะนั่นนะ เกะใหม่อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูว่าตัวไหนที่มัน top top หน่อยนะหน้าเปิดหน้าเปิดก็ <coughs> มีรุ่นหนึ่งนี่นะ แล้วก็มีโตะเนี่ย คือสามตัวบนนะ top อยู่นะตอนนี้นะ ตัวอื่นก็จริงไกมันก็เก่งอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามีคัมภีร์ไออะไรอะ ไอ skill ที่มันเกิดใหม่อะนะ ไอหัวเขียวๆอะ <laughs> ถ้ามีนะมันจะโอเคมากเพราะว่าตัวมันค่อนข้างบางนะ โดนไปชุดสองชุดนี่ก็คือแบบ จะตายแล้วนะ ถ้าโดนแบบพึ่งท่อนไม้แล้วโดนเลยก็เกือบตายแล้วนะ <laughs> ถ้าโดนตัวแรงๆก็คือ เออพลิกกลับมาค่อนข้างยากนะ ถ้าไม่ใช้กระโดดถีบมังกรนั่นนะ <laughs> แต่ก็เป็นตัวที่เล่นสนุกอีกหนึ่งตัวเลยนะกายนี่นะ ถ้าใครที่เอ่ออยากลองนะ <coughs> ตัวมัน แบบค่อนข้างผิว ค่อนข้างแบบเฟี้ยวฟ้าวนะ พุ่งไปพุ่งมานะก็ค่อนข้างเก่งเฮียมีนะ ถ้าใครอยากลองก็มาลองได้ ค่อนข้างเก่งนะ อิตาจินี่ก็ เออเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งอีกตัวหนึ่งนะ เพราะว่าเออซูซาโนที่ปาไฟไปมัน <coughs> มันทำให้เป็นอมตะช่วงนั้นได้นะ อารมณ์เหมือนมามาดาร่าเรียกเรียกไอ้เจ้านินจานั่นมานะ เออ <coughs> ก็จะคล้ายๆกันนะ แต่อันนี้มันมันมันก็ปาไป อาจจะ damage ทีเดียวนะ แต่ถ้ามาดาร่าผีมันจะยิงไอ้ไอ้ลูกหมุนๆนั่นไปนะ มันจะโดนแบบหลายฮิตกว่านะ โอกาสโดนจะง่ายกว่า อันนี้จะโดนยากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรด้วยความที่มันแรงมากนะ <laughs> skill พื้นมันแรงมากจริงๆเนี่ย พื้นกับตีธรรมดาพ่นไฟไปเรื่อยๆนะ ค่อนข้างแรง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ จะได้เออไม่นานเกินไปนะ อีเวนต์อะไรทั้งหลายแหละนะ แล้วก็ทองนี้หมดไปประมาณ <coughs> รวมๆน่าจะประมาณ <coughs> สี่หมื่นน่าจะได้นะ <coughs> รวมกับคัมภีร์ตอนแรกเฮียมีประมาณเท่าไหร่สี่สิบป่ะ ประมาณสามหมื่นสี่หมื่นนะ ก็เกือบจะเกิด เกือบจะเกิดนะ ก็ไม่เป็นไรนะเอาไว้แบบมันลดราคาในร้านแมวค่อยไปซื้อหรืออะไรก็ได้นะ หรือว่าไปขอในกิวก็ได้ในกิวบางทีก็ให้มาเยอะอยู่นะเฮียก็เออสลับสลับให้ให้ ให้ให้ขอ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 ให้ให้กันอยู่นะ เนี่ยนะก็กดกดไปนะ ตัวไหนที่เรามี มาร้านนี่เรามีเท่าไหร่เนี่ยก็ให้ไปได้ เออเนี่ยก็กดกดไปแค่นั้นเนี่ย เนจิบางทีเฮียไม่เกิดเฮียให้มาเลยนะ <laughs> แต่อันนี้พักก่อนให้มันเยอะแล้วนะ ให้มันให้เรา <coughs> โอเคนะ เนี่ยนะ ก็เป็นสีสันแห่งเอ่อ Naruto mobile นะ <laughs> ก็ช่วยๆกันเล่นแหละนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะ จะได้ไม่นานเกินไปนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
やりますね。